ขอบคุณคุณอ้วนครับสวัสดีพี่น้องผู้รักประเทศไทยทุกท่านครับ หนาวไม่หนาวเนาะหนาวไม่หนาว หนาวสิไอ้เทือกมันขู่ไว้ <laughs> มันจะยึดกรุงเทพแล้วพี่น้องหนาวไหมหนาวไหม เอ้ยกูไม่หนาวกับมึงหรอกไอ้เทือกแต่อากาศมันหนาวเฉยนะฮะครับ เดี๋ยวผม จะขึ้นมากับคู่หูคือคุณโจครับนะฮะ พี่น้องครับวันนี้หลายๆท่านได้พูดไปแล้วนะครับกับการ ทำตัวของม็อบกบฏ ครับ ครับยิ่งใหญ่เหลือเกินครับบนผืนแผ่นดินนี้ไม่รู้มันไปกินอะไรดีหมีมาจากไหนครับยิ่งใหญ่เหลือเกินวันนี้เดินไปเดินมาตะคริวกินครับล่วงกลางทาง ไอ้เมือก ฮัลโหล ได้เลยเปิดเล่นเลยคุณโจ
ฮัลโหล ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ หนาวไหม
หนาวสิ
หนาวไหมสำหรับคำพูดของนายสุเทพเนี่ย
ในเมือก <laughs> มึงมึง
<laughs> แม่ฟังแล้วหนาวนะ
ครับมันจริงๆแล้วมันขู่ได้เฉพาะภาคใต้แหละครับโดยเฉพาะสุราษฎร์มึงอย่ามึงอย่ามายิ่งใหญ่ในกรุงเทพนี้ครับ
อืม ครับ
วันนี้เดินไปเดินมาตะคริวแดก
<laughs> เฮ้ยเป็นลมเป็นลม
<laughs> ล่วง ล่วงล่วงกลางทางเลย <laughs> แม่สุดยอดจริงๆ
คือคือดูแล้วสมเพชเวทนาจริงๆนะ
ครับผม
คือจริงๆแล้วอยากจะบอกอย่างนี้ครับพี่น้องครับ ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านก็คืนอำนาจให้กับประชาชนแล้ว
ครับผม
นะครับพวกคุณก็สมควรที่จะกลับไปสู่บ้านนะกลับไปในเมื่อคุณสุเทพในเทพเมือกเนี่ยบอกว่ามีมวลมหาประชาชนหลายล้านคน
ครับ ครับมวลหมาครับ
คุณก็เอานี่แหละครับแปลงเป็นคะแนนเสียงให้กับตัวคุณเองหรือพรรคประชาธิปัตย์
ครับ
ก็ได้
ครับ
เรามาสู้กันในกฎในเกณฑ์ดีกว่าถูกต้องไหม
อ่า ครับกูไม่เอาอ่ะ
กูไม่เอา
กูแพ้
เพราะอะไรรู้ไหมครับ
ก็กูจะแพ้
ก็รู้ตัวไงก็เลยต้องใช้วิธีการอย่างนี้
กูไม่เอา ครับแล้วก็แล้วก็ชวนพี่น้องย้อนยุคไปร้อยกว่าปีกลับไปยุคไหนก็ไม่รู้พากูไปขี่ควายไอ้บ้ารถไฟความเร็วสูงกำลังจะมาใช่ไหมพี่น้องเอาไม่เอา
<laughs>
ความเจริญเนี่ยเอาไม่เอาไอ้เวรไอ้เฮียจะชวนกูไปอยู่ยุคโบราณคุณโจจะไปไหม
คือฟังแล้วขออภัยที่ใช้คำนี้ฟังแล้วแม่งสับสนจริงๆนะ ตกลงมึงจะเอายังไงเนี่ยไอ้รัฐธรรมนูญฉบับปีห้าสิบเนี่ยที่ใช้อยู่ทุกวันนี้พวกมึงก็เป็นคนร่างกันขึ้นมา
<laughs> เออ ใช่ครับแล้วสุดท้ายมันจะฉีกเป็นเองอ่ะ
นะ
เพราะว่ามันถ้ามันจะเอาเอ่อ
สุดท้าย
อะไรลืม
คือคืออย่างนี้พี่โกวิทครับพี่น้องครับไอ้รัฐธรรมนูญฉบับปีห้าสิบเนี่ยพวกคุณก็เป็นคนร่างกันขึ้นมาเพื่อต้องการที่จะให้ได้เปรียบ
ครับ ครับ
หลังจากนั้นคุณก็แพ้พลังประชาชนของแท้
ครับ
พอมาตอนนี้นะพอมาตอนนี้ก็หาช่องทางในการที่จะให้ชนะประชาชนอีก
โดยไม่ต้องเลือกตั้งครับ
อ่า
พวกนี้พวกที่จะจะแต่งตั้งอย่างเดียวใช่ไหมพี่น้องเอาเลือกตั้งหรือเอาเมือกตั้งดีเนี่ยพี่น้องเลือกตั้งเอาไม่เอา ไม่เอานะเมือกตั้งเราไม่เอานะเนี่ยมันจะให้เรามันจะแต่งตั้งกันเองอะไรเองที่ผ่านมาที่มึงแต่งตั้งสวมาเองเนี่ยเห็นหรือเปล่าว่าคนเหล่านี้ไม่ได้ทำให้ประเทศเจริญนะคุณโจ
ถูกต้อง
ดึงงานดึงอย่างทุกสิ่งทุกอย่างให้รู้ไปอยู่ศูนย์รวมของเขาหมด
ก็นี่ไงเขาตัวเขาก็พูดอยู่แล้วไงครับว่า ประมาณสามสี่ร้อยคนประชาสมาคมไอ้ไอ้อ่าอะไรนะ
ครับ
สภาประชาชนของเขาเนี่ยประมาณสามสี่ร้อยคนก็เลือกมาจากทุกภาคส่วน
ครับ ครับ
แล้วก็อีกร้อยคนเนี่ยมาจากไหนครับก็มาจากการแต่งตั้ง
อืม
ของประธานเมือกครับ
ครับผม
และอย่างนี้แหละครับ <laughs> คือคือยังไงดีแบบครูฟังแล้วแม่งสับสนน่ะไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ
คือต่างชาติเขางงนะเขาบอกว่า
เออ
ความเจริญเข้ามาสู่ประเทศไหนประเทศนั้นจะมีความเจริญมันจะมีประชาธิปไตยมากขึ้นและประเทศไทยเนี่ยมีประชาธิปไตยมาช้านานแล้วแล้ววันนี้มีคนกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นคนส่วนน้อยของประเทศครับพี่น้องมันมีแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของประเทศนี้
เออ เออ
พวกเราเป็น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของประเทศนี้คน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันเสือกจะเอาเราถอยหลังไปร้อยกว่าปี
นี่
และคนที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่มันเรียนสูงนะจบด็อกเตอร์มีเงินมากมายแต่มันกลับหัวโบราณแต่จริงๆแล้วผมไม่เชื่อมันหรอก คือคือการต่อสู้ในระบอบประชาธิปไตยมีการเลือกตั้งยังไงมันก็แพ้เขาอยู่ดีแล้ววันนี้ผมบอกให้เลยครับพี่น้องครับสองล้านล้านมาเมื่อไหร่มันสาบสูญหมดไดโนเสาร์
นี่ คนต่างชาติเนี่ย
ครับ
เขาถามกันเขาบอกว่า ตกลงคนพวกนี้เนี่ยออกมาทำอะไร
อ่า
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 ก็มีคนเขาก็พูดภาษาอังกฤษเป็นเขาก็บอกว่า
ครับ
คนพวกนี้เนี่ย ออกมาเพื่อต้องการไม่ให้มีเลือกตั้ง
อ่า
ฝรั่งบอกว่าเขาบอกไงรู้ไหมครับเขาบอกว่า
ครับ
เป็นประเทศแรกที่มีประชาชนบางส่วนออกมาบอกว่าไม่ต้องการเลือกตั้ง
<laughs> อ่า
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยฝรั่งเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเลือกตั้งในระบบประชาธิปไตยเนี่ยทุกคนเนี่ยเขาใฝ่หาแต่แปลกในประเทศไทยมีบางส่วน
ครับ เออ
ต้องการที่จะดึงตัวเองกลับไปอยู่ในยุคของไดโนเสาร์เต่าล้านปีเนี่ย
ครับแล้วเป็นส่วนน้อยของประเทศแต่เสียงมันดังกับเพื่อน
และคนกลุ่มเหล่านี้นะก็พยายามที่จะบอกตัวเองว่ามีการศึกษาสูงบ้างล่ะ
<laughs> ใช่ครับ
นะครับพยายามที่จะเปรียบเทียบบอกว่าคะแนนเสียงเนี่ยสิบห้าล้านคนเนี่ยถ้ามาเปรียบเทียบกับสามล้านคนเอ้ยสามแสนคนเนี่ยเทียบกันไม่ได้ดูมันสิ
คุณ เออเออ ครับ ไม่ได้ครับโดยเฉพาะไอ้กระเทยควายนะเสเสรี
คือไอ้คนที่พูดเนี่ยผมบอกตรงว่าประเทศไทยที่มีคนอย่างนี้นะครับแค่คนสองคนเนี่ยก็ทำให้ประเทศไทยชิบหายแล้ว
เสรี ครับ แน่นอนครับ
นะแล้วยังจะมีนักวิชาการบางส่วนมีคณะบดีบางคนเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ยังมาสนับสนุนคือจริงๆแล้วสับสนวุ่นวายจริงๆประเทศไทยเนี่ย
มหาลัยชั้นนำครับไม่ว่าเป็นจุฬาธรรมศาสตร์นะแล้วเอกชนกมรังสิตอะไรอย่างนี้นะนิด้านี่พวกนี้พวกนี้ไม่รู้มันมันมันเรียนจบประเทศมันจบที่ไหนมานะ
นะ อืม
มันไม่มีเขาจะมีแต่พัฒนาให้เดินก้าวหน้าไปไอ้นี่ดันถอยหลังถอยหลังถอยหลังไป
อืม
เราเราไม่เข้าใจจริงๆเราถึงบอกพี่น้องไงครับพี่น้องฟังแล้วงงไหมครับกับไอ้พวกนี้
นะ
ฟังแล้วสับสนไหมฮะกับไอ้พวกนี้ซึ่งซึ่งความเจริญไม่ไม่เอาแล้วหนึ่งแล้วแน่นอนเขาไม่อยากให้ประเทศเจริญสองอยากให้เราโง่เหมือนเดิม
ครับ แต่อีกอย่างหนึ่งเนี่ยบางทีผมก็ฟังแล้วเนี่ยก็สับสนตรงไหนรู้ไหมครับ
ครับ
สับสนตรงที่ว่าคนที่ไปนั่งฟังในเมือกเนี่ยเขาบอกว่าเขามีการศึกษาทั้งนั้นนะครับแต่ไปฟังฆาตกรพูดไปฟังฆาตกรแล้วก็ไปฟังคนที่คดโกงเนี่ยพูดบนเวที
อืม ครับผม อืม อืม
เพียงแค่คนที่พูดบนเวทีคนนี้เนี่ยจากนะครับจากบอกว่าออกจากสสมาแล้วแล้วก็เปลี่ยนเสียงเรียงนามเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะกำนัน
ครับ อืม
นะครับพอบอกเป็นเป็นกำนันเสร็จบอกว่าดูดีขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็ประชาชนก็ไปนั่งเชื่อเขาก็ไม่เข้าใจอีกแล้วครับว่าไอ้คนที่บอกว่ามีการศึกษาแต่ไปนั่งฟังคำตอหลกตอแหลแล้วก็เชื่อเป็นตุเป็นตะอย่างเงี้ยเนี่ย
เออ จริงจริงๆมันอย่างนี้คุณโจที่ผมพูดเมื่อคืนนี้นะ
ครับ อ่า
คือ เขาน่ะไม่ใช่ใส่ใจกับสุเทพหรอก
ครับ
คนบ้านเขาเองก็ด่าว่าเหี้ยโคตรโกงโคตรเหี้ยในบรรดาคนเลวประเทศนี้นะ
อืม
ไอ้เมือกตัวนี้แหละเป็นหนึ่งในนั้นเลยถ้ามีหนึ่งในสิบมันติดแต่ที่เขาต้องไป เขาเชื่อว่าระบบทักษิณมีจริงระบอบทักษิณโกงจริง
นะ
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับการสื่อสารการบอกพวกเขาเนี่ยทำให้พวกนั้นเชื่อจริงๆ
อืม
มาเดี๋ยวจริงไม่จริงเดี๋ยวเรามาคุยกับพี่สาวคนนี้ดีกว่า
โอเคครับ ครับพี่น้องครับเดี๋ยวช่วงต่อไปพบกับพี่สาวชุมพรครับ
สาวชุมพรครับนะมาเตรียมตัวตั้งแต่สี่โมงเย็นครับ
มาคอยตั้งนานแล้วฮะ
อ้าวเชิญครับ